น้ำตาแทบร่วงสาวสั่ง ไอโฟน ราคาครึ่งแสน เปิดมาเหนือความคาดหมาย จากทางเว็บไซต์ข่าวต่างประเทศได้มีการรายงานเรื่องราวของหญิงสาวรายหนึ่ง นามว่าโอลิเวีย พาร์คินสัน จากเมืองเพรสตันของอังกฤษที่ได้เกิดเรื่องราวสุดอึ้ง เมื่อเธอนั้นต้องการเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่จากเดิมใช้ ไอโฟน เจ็ด Plus เปลี่ยนเป็น ไอโฟน สิบสอง Pro Max เธอจึงได้ตัดสินใจสั่งผ่านอินเทอร์เน็ตมาในราคาสูงถึง หนึ่งพันสองร้อย ปอนด์ หรือประมาณ ห้าหมื่นสองพัน บาท แต่สินค้าที่เธอได้รับมานั้นทำเอาเธอโกรธและโมโหอย่างสุดๆ เมื่อเปิดดูกลับพบว่าโทรศัพท์ที่เธอสั่งมานั้น มันไม่ใช่โทรศัพท์แต่อย่างใด แต่กลับกลายเป็นกระเบื้องแตกถูกพันเทปด้วยกาว แล้วมาใส่แทนที่อยู่ในกล่อง เธอจึงรีบติดต่อไปยังบริษัทที่สั่งมาทันที แต่ปรากฏว่าทางบริษัทได้แต่บอกว่าจะดำเนินการตรวจสอบให้ จนผ่านไปนานเป็นระยะเวลาถึง เก้า วัน ทางตัวแทนติดต่อกลับมาอีกครั้ง พร้อมทั้งยังบอกอีกด้วยว่าตรวจสอบแล้วไม่พบการละเมิดความปลอดภัยใดๆ จึงให้เธอนั้นเป็นฝ่ายรับผิดชอบเอง จึงทำให้เธอนั้นโมโหมากยิ่งขึ้น โดยหลังจากเรื่องนี้ได้ถูกแชร์ออกไปแล้วนั้น ผู้คนต่างมากให้ความสนใจกันเป็นอย่างมาก ทางตัวแทนบริษัทที่เธอได้สั่งซื้อ ไอโฟน ไป จึงได้ติดต่อกลับมาและจะชดเชยค่าเสียหายทั้งหมดให้ ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในขณะรอดำเนินการ